เทคโนโลยี gripper ครับ gripper ของหุ่นยนต์ที่ออกแบบในรูปแบบของดอกกุหลาบครับเพื่อให้มันสามารถที่จะหยิบสิ่งต่างๆที่มันมีความเปราะบางได้อย่างนุ่มนวลครับผมที่ผ่านมาครับหุ่นยนต์การจับสิ่งที่มีความอ่อนนุ่มหรือเปราะบางเนี่ยเป็นความท้าทายมากกว่าการหยิบของที่มันมีน้ำหนักมากๆครับเพราะมันจำเป็นต้องใช้ความละเอียดอ่อนที่สูงมากๆนะครับหุ่นยนต์จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้นๆด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากครับที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นทั้งเรื่องของ soft gripper soft robot นะครับการใช้ actuator ในรูปแบบต่างๆครับเพื่อให้การสัมผัสเนี่ยเบาแต่ก็ต้องแม่นยำแล้วก็มั่นคงด้วยอันนี้ยากที่สุดเลยครับและครั้งนี้ครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติอีกแล้วครับก็คือดอกกุหลาบนั่นเองงานนี้ครับเป็นผลงานวิจัยของทาง Japan Advanced Institute of Technology ครับผลงานนี้ก็คือใช้ชื่อว่า ROSE เลยนะครับ ROSE เป็นคำย่อมาจาก Rotation Based Squeezing Gripper ครับผมก็เอา RO กับ ER สุดท้ายนะครับมารวมกันเป็น ROSE นั่นเองนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ครับมันประกอบด้วยปลอกยางรูปกรวย ซึ่งมีทั้งความยืดหยุ่นแล้วก็ความอ่อนนุ่มครับติดอยู่บนฐานทรงกลมที่แข็งแรงครับและฐานนั้นเนี่ยก็จะเชื่อมกับ actuator ไฟฟ้าที่สามารถจะหมุนฐานและหมุนเจ้าปลอกที่มันเชื่อมติดกันได้นะครับลักษณะการหมุนก็จะเหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียง ทีนี้ครับความเป็นดอกกุหลาบก็คือเมื่อต้องเข้าไปหยิบจับ วัตถุที่มีความบอบบางนะหุ่นยนต์ก็จะปล่อยปลายปลอกลงด้านล่างและรอบๆครับเพื่อให้ อีลาสโตเมอร์จำนวนมากเนี่ยสามารถสัมผัสกับด้านข้างของวัตถุ แล้ว actuator ก็จะหมุนฐานเพื่อทำให้ปลอกย่นเบาๆนะแล้วก็ค่อยพันรอบตัววัตถุครับ จากนั้นก็จะสามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายแล้วก็ปล่อยสิ่งของต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ โดยเวลาที่ต้องการจะปล่อยก็จะหมุนปลอกในทิศทางตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ ก็เหมือนรูปแบบของกลีบดอกกุหลาบครับ เวลาที่มันบานหรือหุบเนี่ยรูปแบบการขยับกลีบมันไม่ได้แค่บานในลักษณะ 2 มิติตรงๆใช่ไหมครับ มันจะมีอาการเหมือนมีอาการหมุนเกือบๆจะเป็นเกลียวบางอย่าง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับของการเคลื่อนไหวในธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์เล็งเห็นครับ แล้วก็เอามาจำลองทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะโรสเนี่ยครับมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าอุปกรณ์ยึดจับแบบอ่อนหรือว่า soft gripper soft robot แบบทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็หยิบวัตถุได้หลากหลายชนิดมากขึ้นครับ เนื่องจากการใช้แรงกดที่นุ่มนวลแล้วก็สม่ำเสมอเนี่ยทำได้ดีกว่า แถมยังมีความทนทานสูงกว่าอีกนะครับ แม้จะผ่านการทดลองใช้งานมากกว่า 400,000 ครั้ง หรือแม้แต่ถ้าปลอกยาง มีอาการชำรุดฉีกขาดเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะจับยกวัตถุได้ นั่นคือดีขึ้นมากกว่า soft gripper แบบเดิมแทบจะเรียกว่าทุกมิติเลยครับ